สวัสดีครับ วันนี้เราจะพบกันในชุดฝึกอบรม ศึกษานิเทศและครูเกี่ยวกับการใช้ คอมพิวเตอร์พกพาหรือแท็บเล็ตเพื่อการศึกษา รายการนี้เป็นรายการแรกของหน่วยที่ 1 ภาพอนาคตการศึกษาไทย สู่การศึกษาภควันตภาพผมศาสตราจารย์ดร.ชยง พรหมวงศ์ ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้มีอยู่ 4 ประเด็น ประเด็นแรกจะพูดถึง อุดมภาพการศึกษา ประเด็นที่ 2 จะพูดถึงความหมายและบทบาทของการศึกษา ประเด็นที่ 3 จะพูดถึง อุดมการณ์การศึกษา แล้วก็จะจบลงด้วย คอมพิวเตอร์พกพาเครื่องมือสู่การศึกษาภควันตภาพครับ เวลาเรามองการศึกษาของเรา ทุกคนอยากจะเห็นภาพอนาคตที่ดี การมองภาพอนาคตนั้นจะต้องใช้ภาพอดีตเป็นบทเรียน เพื่อช่วยนักการศึกษาไทย คือพวกเราทั้งหลายครูบาอาจารย์ สามารถสร้างภาพอนาคตที่ชัดเจน ภาพอนาคตนี้ศัพท์ที่เขาใช้กันคือคำว่าวิสัยทัศน์หรือ vision นะครับ ซึ่งภาพอนาคตของการศึกษาชาตินี้จะต้องมองอย่างถูกต้องเหมาะสม เพื่อที่เรา จะไม่ได้หลงทาง ไป ผลิตคนไทยของเราให้เป็นฝรั่งหรือเป็นต่างชาติ ก็คือเราจะต้อง จัดระบบการศึกษาของเราเพื่อที่จะผลิตคนไทยให้เป็นคนไทยนะครับ เราจำเป็นจะต้องหาแนวทางโดยการจัดระบบที่เหมาะสมกับการศึกษาตามวิถีไทย ผสมผสานกับความเจริญทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่ พัฒนา อย่างไม่หยุดยั้งโดยมองความผิดพลาดจากอดีต และภาพที่อยากจะเห็นในอนาคต ในอดีตที่ผ่านมาเราจะพบว่า กว่า100 ปี เราหลงทางนะครับ ด้วยเหตุผลหลายประการนะประการแรกก็คือขาดการพัฒนาผู้เรียน นะครับ ให้เป็นประชาชนที่มีคุณลักษณะตรงตามที่ชุมชนไทยต้องการ ก็คือเป็นคนไทย ตามความต้องการของแต่ละท้องถิ่นเช่นอยู่ภาคเหนือ ก็เป็นคนไทยที่มีลักษณะ ส่วนใหญ่ของคนภาคเหนือ ไม่ใช่หล่อหลอมเขา บีบเค้น ให้เขามาเป็นคนกรุงเทพ มาเป็นชาวเกาหลี ทำผมแต่งเนื้อแต่งตัว วางกริยาท่าทางเป็นเด็กเกาหลีเป็นเด็กญี่ปุ่นหรือฝรั่ง จนเห็นของนอกดีกว่าของประเทศไทย และทำให้เยาวชนไทยของเราดูหมิ่นดูแคลน วัฒนธรรมและความเป็นคนไทยนะครับ ประการที่สองเราหลงทางว่าโรงเรียน เราหลงทางเพราะเราไม่ให้โรงเรียนเป็นเวทีจำลองสังคม เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะชีวิต ความรู้และประสบการณ์ที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างจริงจัง ห้องเรียนกลายเป็นห้องสอน เป็นที่กักขังเด็ก ถูกบังคับให้เด็กฟังครู และเชื่อตามครูโดยไม่ได้ฝึกฝนการแสดงความคิดเห็น หรือวิพากษ์วิจารณ์ ผลจึงปรากฏว่าเมื่อโตขึ้น ก็เชื่อคนง่าย โดยเฉพาะเชื่อฝรั่งอย่างงมงาย ดังนั้นโรงเรียนจึงต้องเป็นการเชื่อมโยงความรู้จากหนังสือไปสู่ชีวิต ด้วยการจัดการเรียนการสอนที่จะมุ่งประสบการณ์มากกว่าเนื้อหาสาระ แล้วก็อิงชุมชน มากกว่าที่จะอิงห้องเรียน ประการที่ 3 เราหลงทางเพราะเราขาดระบบการจัดการเรียนการสอนที่ผสมผสาน 3 รูปแบบ ก็คือในโรงเรียน นอกโรงเรียน แล้วก็ตามอัธยาศัย ระบบการศึกษาปัจจุบันนี้นะครับ เรามักจะแยกการเรียนในโรงเรียนออกจากสังคม และเชื่ออย่างฝังใจว่าการเป็นคนมีความรู้นั้นจะต้องเข้าโรงเรียน ทั้งๆที่บางคนเขาสำเร็จการศึกษาเพียงแค่ระดับประถมศึกษา แต่ก็สามารถทำธุรกิจ เป็นเจ้าสัวมีเงินเป็นร้อยเป็นพันล้าน สังคมก็ยังไปบอกว่าเขาไม่เรียนหนังสืออยู่ดี ดังนั้นต้องจัดระบบการศึกษาที่ผสมผสานการเรียนทั้งในโรงเรียน นอกโรงเรียนและตามอัธยาศัย คือตามธรรมชาติรอบตัว และให้มีการเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ จากการทำงานไปสู่การศึกษาในโรงเรียนให้ได้ ประการที่ 4 ครับ เราไม่ได้ใช้วิธีการเรียนการสอนที่ผสมผสาน 3 แบบ 3 แบบคืออะไรก็คือเรียนจากครูครับ คือมีครูกำกับ 2 เรียนจากกลุ่ม มีเพื่อนกำกับ แล้วก็ 3 เรียนด้วยตนเอง ส่วนมากเรามักจะไปบอกว่าเรียนจากครูที่บอกครูเป็นศูนย์กลางนั้นไม่ดี หรือมิฉะนั้นก็บอกต้องไปเรียนในลักษณะที่ให้ผู้เรียนเป็นสำคัญ แต่หาทราบไหมว่าการจัดการศึกษาที่ดีนั้นจะไม่สามารถใช้แบบใดแบบหนึ่ง จะต้องผสมผสานกันทั้ง 3 แบบนะครับ ประการที่ 4 ครับ ก็คือ เราขาดการ กระตุ้นให้สมาชิกชุมชน นะครับมีโอกาสร่วมในการวางแผนดำเนินการพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอน อันนี้เห็นได้ชัดว่าส่วนมาก กระทรวงศึกษาธิการของเราก็จะ จัดกลุ่ม พัฒนาหลักสูตร ในห้องเย็นเนี่ยเราพูดกันนะครับ แต่พอไปถึง ปลายทางก็คือโรงเรียนต่างๆก็มักจะมีปัญหาที่จะ นำหลักสูตรไปใช้ แม้ว่า ในปัจจุบันนี้กฎหมายจะ ชี้แนะแนวทางให้เราพัฒนาหลักสูตร ในโรงเรียนหรือสถานศึกษาขึ้นแต่ถ้าศึกษาดูจริงๆก็มีการลอกเลียนแบบ จากโรงเรียนหนึ่งไปอีกโรงเรียนหนึ่งไม่ได้มีการศึกษาความต้องการของท้องถิ่น แล้วก็จะพัฒนามาเป็นหลักสูตรท้องถิ่นอย่างแท้จริง นะครับประการที่ ถัดมาก็คือขาดการจัดการด้านการเรียนอย่างเป็นระบบ นะครับก็คือครูมักจะใช้การเรียนการสอนตามที่ตัวเองเคยถูกสอนมานะครับ ไม่ว่าจะสอนวิชาอะไรก็จะนำเข้าสู่บทเรียนสอนแล้วก็สรุปบทเรียนแท้ที่จริงแล้วจะต้องมีการ จัดระบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสาระ การเรียนสอดคล้องกับกลุ่มวิชา นะครับหรืออีกประเด็นก็คือจะต้องมีการพัฒนา ระบบการเรียนการสอนที่ฝรั่งเขาเรียกว่า Learning Management System หรือ LMS นะครับเช่น จะต้องมีการพัฒนาแบบจำลองตามแบบ Post Care นะครับ ซึ่งจะต้องมีการวางแผนจัดองค์กร มีการกำหนด บทบาทหน้าที่ของบุคลากรของนักเรียนนะครับมีการกำกับดูแลควบคุม มีการสื่อสาร การประสานงานการให้ความร่วมมือ มีการจัดการจัดสรรทรัพยากร มีการรายงานเป็นระยะระยะแล้วก็มีการประเมินอันนี้ก็เป็นแบบจำลองการจัดการเรียนการสอนตามแบบ Post Care นะครับ อีกประการหนึ่งก็คือเราหลงทางเพราะว่า เราไม่ได้มีการประเมินการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องนะครับ ครบวงจรส่วนมากเราก็มักจะไปประเมินผล แล้วเราแปลคำภาษาอังกฤษคือคำว่า evaluation ว่าประเมินผล จึงทำให้ครู ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจที่จะประเมินพฤติกรรมของนักเรียนตั้งแต่แรกเข้าแรกเริ่มเรียนแต่ไปประเมินครั้งสุดท้ายคือประเมินผลอย่างเดียวนะครับ จากการขาดการใช้หลักการสำคัญข้างต้นนะที่ทำให้เราหลงทางนะครับก็ปรากฏว่า นักเรียน ไม่ได้รับการเตรียมตัวที่จะออกไปดำเนินชีวิตในท้องถิ่นที่ตนถือกำเนิดเติบใหญ่ ดำรงไว้ซึ่งชีวิตครอบครัวไม่รักถิ่นรักที่และไม่สามารถนำความรู้ที่ร่ำเรียนไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นเราจึงต้องพยายาม นำเอาแนวคิดของการศึกษาหรือศึกษาศาสตร์มาใช้ แล้วการทำความเข้าใจกับแนวคิดของการศึกษาหรือศึกษาศาสตร์ จึงเป็นเรื่องสำคัญ พวกเราส่วนมากซึ่งนั่งอยู่ในห้องนี้ก็สอนหนังสือกันมาหลายปี 5 ปี 10 ปี บางคนก็ 20 ปี แต่เคยถามตัวเองไหมครับว่าศึกษาศาสตร์คืออะไร หรือ การศึกษาคืออะไรนะครับ น้อยคนนะครับที่จะสรุปได้ว่าการศึกษาหรือศึกษาศาสตร์เป็น ศาสตร์ที่ว่าด้วยการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ทักษะความชำนาญ วิชาการวิชาชีพพลานามัยคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมจากชนรุ่นหนึ่งไปอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ โดยที่มีขอบข่ายที่จะต้องครอบคลุมอยู่ 5 ขอบข่ายเสมอนะครับ ขอบข่ายแรกก็คือการให้ความรู้ที่เรียกว่าวิทยาพิสัยหรือ cognitive domain ซึ่งสมัยแต่ก่อนเราก็จะเรียกว่าพุทธิพิสัยนะครับ ขอบข่ายที่ 2 คือทักษะความชำนาญต่างๆ คือ ทักษะพิสัยหรือ skills domain นะครับ ซึ่งมีความจำเป็น เราจะต้องพัฒนาทักษะการทำงาน ทักษะการดำเนิน การต่างๆ ให้คล่องแคล่วนะครับ ขอบข่ายที่ 3 ก็คือจิตพิสัย หรือ affective domain ก็คือความรู้สึกนึกคิดค่านิยมคุณธรรม ขอบข่ายที่ 4 คืออาชีวพิสัยหรือ career domain ก็คือการที่เราจะต้องมีความรู้เป็นประกอบอาชีพดำรงตนดำรงชีพในสังคมได้ และสุดท้ายก็คือชีวพิสัย ทักษะชีวพิสัย life skill domain ก็คือการ ฝึกฝนให้เรามีทักษะในการดำรงชีวิตนะครับ แต่จาก 5 ขอบข่ายที่เรา พบเห็นกันที่เห็นบนจอนี้ปรากฏว่าโรงเรียนส่วนใหญ่ ไปให้ความสำคัญขอบข่ายที่ 1 ก็คือความรู้ เพราะฉะนั้นจึงเกิด สภาวะที่เรียกว่า ความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นเราคงจะต้องมีการทบทวนแล้วครับว่า สมดุลระหว่าง ความรู้กับทักษะชีวิต น่าจะให้ความสำคัญอะไร หลักสูตรในอนาคตก็ควรจะเน้นหลักสูตรในการที่จะสอนความรู้ไม่มากนัก แต่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกฝน อาชีวพิสัย จิตพิสัยและก็ชีวพิสัย เพื่อที่เขาจะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงความหมายของคำว่าการศึกษา ก็เช่นเดียวกันแหละครับ เราก็เป็นครูมานาน พอจะถามว่าการศึกษาคืออะไร บางทีก็จะงุนงงอยู่ระยะใหญ่นะครับ คำว่าการศึกษานี้ภาษาอังกฤษคือคำว่า education ก็จะมีความหมาย ตามที่รากศัพท์มันมานะคำว่าการศึกษานี่เป็นภาษาไทย มาจากภาษาบาลี ว่าสิกขาภาษาบาลีนี่ก็เป็นภาษาไทยโบราณ เราเข้าใจผิดว่าเป็นภาษาอินเดียความจริงนี้ภาษาบาลีเป็นภาษาที่เกิดขึ้นในสุวรรณภูมิ แต่ภาษาสันสกฤตเป็นภาษาอินเดียนะครับเดี๋ยวนี้นักวิชาการก็ไปรวมว่าบาลีสันสกฤต เป็นภาษาอินเดียเพราะฉะนั้นชื่อเราก็เลยเอาชื่อแขกมาใช้ อย่างเช่นชัยยงความจริงแล้วเป็นภาษาบาลี ซึ่งเป็นภาษาไทยโบราณนะครับเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้กันอยู่ในแวดวงของพระภิกษุสงฆ์ คำว่าการศึกษานี่มาจากคำว่าสิกขานะครับ คือการศึกษาและปฏิบัติเพื่อเป็นผู้มีความรู้รอบรู้จริง และทำได้จริง เข้าสู่ความเป็นพุทธะคำว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้นะครับ คือเป็นผู้รู้เท่าทันสภาพที่เป็นจริงครับ เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วก็ยกตนเข้าสู่สภาวะที่ไม่ต้องมารวมมวลคำว่ารวมมวลนี้ศัพท์ทางพระเรียกว่าสังสาระสังแปลว่ารวมสาระแปลว่ามวลคือมารวมกายกับใจ ถ้าชีวิตที่เป็นอิสระอย่างแท้จริงแล้วเราจะดำรงอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องใช้จิต ไม่ต้องใช้ใจและไม่ต้องรวมกายนะครับแล้วเราก็จะหลุดพ้น ไปสู่สภาวะ ที่ ไม่แปรปรวนไม่กำเริบนะครับ เดี๋ยวนี้เรายังอยู่ในสภาวะแปรปรวนแตกดับหรือเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าโลกียภาพ ถ้าเรารับการศึกษาจริงๆแล้วเราก็จะไปสู่สภาวะที่ไม่แปรปรวนไม่แตกดับ ไม่เปลี่ยนแปลง นะครับซึ่งสภาวะที่ว่านี้ก็คือสภาวะที่เราเรียกว่าเป็นบัณฑิตหรือ การได้ ปริญญาคือไร้ราคะโทสะโมหะ ทีนี้ไปดูความหมายของคำว่า education นะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษรากศัพท์มาจากคำว่า educare เป็นภาษาละตินนะครับแปลว่าดึงออกนะครับ pull out ดึงอะไรออกครับหนึ่งดึงสิ่งดีงามของผู้เรียนออกมา ได้แก่ศักยภาพ ดึงจุดดีจุดเด่นของเขาออกมาเพราะฉะนั้นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ก็คือ ดึงความดีของนักเรียนออกมา เราจึงพยายามที่ต้องใช้เสียงสวรรค์คือคำชม การให้กำลังใจไม่ใช่เสียงนรกที่จะมีคำตำหนิติเตียนนักเรียนอยู่ตลอดเวลา ดึงอันที่สองก็คือดึงสิ่งไม่ดีดึงความไม่ดี ของนักเรียนออกมาเพื่อปรับปรุงหรือขจัดจุดอ่อนจุดไม่ดีให้ดีขึ้น ถ้าเราดูความหมายของ ภาษาไทยคือสิกขาหรือศึกษากับภาษาอังกฤษคือ educare แล้ว เราก็จะพบว่า สองคำนี้นะครับ มีความหมายไม่แตกต่างกัน ในที่สุดก็จะทำให้ศึกษาศาสตร์ของเรานี้ เป็น ศาสตร์และเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะครับเราจะมาพูดถึงความสำคัญคือบทบาทของการศึกษา ว่า มีบทบาท หนึ่งก็คือเป็นศาสตร์และวิทยาการ 2 วิชาชีพชั้นสูง ดูบทบาทแรกนะครับก็คือศึกษาศาสตร์ในฐานะวิทยาการ ถ้าเราพูดถึงวิทยาการนี้จะมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 3 ตัวนะครับ คือ 1. มีศัพท์เฉพาะศาสตร์ คือ nomenclature คำว่า nomenclature นี้แปลว่าระบบการตั้งชื่อหรือ systems of name ซึ่งเป็นศัพท์ที่ใช้สื่อสารกันในกลุ่มสมาชิกวิชาชีพ เพราะฉะนั้นศัพท์ที่เราใช้ในกลุ่มครูบาอาจารย์ของเราเราจะเข้าใจ เวลาพวกหมอพวกวิศวกรมาได้ยินเขาก็จะรู้สึกขำๆขันๆ เราก็เช่นเดียวกัน เวลาเราได้ยินศัพท์ที่ทางหมอเขาพูดคุยกันเราก็จะนึกขบขันเหมือนกัน แต่เราไม่ได้ดูถูกเขา เขาไม่ได้ดูถูกเรา เพราะมันเป็นศัพท์เฉพาะศาสตร์ของใครของมัน องค์ประกอบที่2ของความเป็นวิทยาการก็คือจะต้องมี องค์ความรู้หรือโครงสร้างเนื้อหาสาระ คือมี body of knowledge มี structure of content ที่จำเป็นสำหรับการประกอบอาชีพ ซึ่งแน่นอนเราต้องศึกษาเล่าเรียนนะครับ องค์ประกอบที่ 3 ก็คือจะต้องมีวิธีการศึกษาค้นคว้าวิจัยที่เขาเรียกว่า modes of inquiries เพื่อขยายพรมแดนแห่งองค์ความรู้ของวิทยาการให้เจริญก้าวหน้าขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะพบว่า บรรดาครูบาอาจารย์ของเราหรือสายบริหารสายสอน ทางกคศก็เน้นให้เราทำงานวิจัย จะต้องส่งงานวิจัยหรือเขียนตลาดตำรา หรือพัฒนานวัตกรรมก็จะอยู่ในกลุ่มที่ 3 นี้ นะครับ นอกจากเป็นวิทยาการแล้วศึกษาศาสตร์ก็เป็นวิชาชีพชั้นสูง คำว่าวิชาชีพชั้นสูง ภาษาอังกฤษคือคำว่า profession นะครับ ถ้า professional ก็แปลว่ามืออาชีพ เราลองถามตัวเองว่าเราเป็นครูมืออาชีพแล้วยัง ถ้าเป็นวิชาชีพชั้นสูงจะมีองค์ประกอบ 8 ประการครับ ประการแรกก็คือมีเสรีภาพทางวิชาการและวิชาชีพ ประการที่ 2 ก็คือใช้กระบวนการทางสติปัญญาคือไม่ได้ออกแรง ประการที่ 3 ก็คือลักษณะบริการที่ไม่เหมือนวิชาชีพอื่น และ คือไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะครับ ประการที่ 4 ก็คือมีการศึกษาอบรมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้เนื้อหาสาระทักษะความชำนาญ สมรรถนะและทัศนคติ โดยมีหลักสูตรและระยะเวลาที่แน่นอนจะเป็น 2 ปี 4 ปีนะครับ เพื่อระดับปริญญาตรีปริญญาโทก็อาจจะ 1 ปี 2 ปี ประการที่ 5 ครับ ในความเป็นวิชาชีพชั้นสูงนั้น จะต้องมีการฝึกฝน มีการฝึกงานหรือประสบการณ์วิชาชีพ ซึ่งก็อาจจะเป็น1ภาคการศึกษาและ1ปีการศึกษาแล้วแต่ข้อกำหนด ประการที่6ครับจะต้องมีใบรับรอง หรือใบอนุญาตประกอบอาชีพ ซึ่งในขณะนี้พวกท่านทั้งหลายที่นั่งฟังอยู่ที่นี้ก็ต้องถือว่ามีใบรับรอง โดยครุสภาแล้วนะครับเป็นเหมือนกับเป็นใบขับขี่ เป็นใบอนุญาตนะครับ ประการที่7มีจรรยาวิชาชีพที่เรียกว่าจรรยาบรรณครู เพื่อควบคุมความประพฤติสมาชิกวิชาชีพครู ของครูของเราก็ยังมี9ข้อ และบางทีหลายท่านก็อาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่านินทาลูกศิษย์เนี่ย ผิดจรรยาบรรณครูนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบนินทาลูกศิษย์ก็อาจจะต้อง ยับยั้งสติสักนิดหนึ่งประการสุดท้ายครับก็คือ วิชาชีพชั้นสูงจะต้องมีองค์กร หรือสมาคมวิชาชีพเพื่อกำหนดมาตรฐานวิชาชีพ กำกับดูแลควบคุมการปฏิบัติงานและความประพฤติของสมาชิก ซึ่งของบ้านเราก็จะมีครุสภา เพราะฉะนั้นแนวคิดที่เกี่ยวความหมายของศึกษาศาสตร์ ที่เกี่ยวกับ องค์ประกอบ นะครับของความเป็นวิทยาการ แล้วก็องค์ประกอบของความเป็นวิชาชีพชั้นสูงเป็นสาระที่มีความสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนที่จะต้องทราบนะครับถ้าเราอยู่ในวิชาชีพศึกษาศาสตร์แล้วเราต้องทราบว่าความหมายมันคืออะไร มีองค์ประกอบอะไรแล้วก็เป็นวิชาชีพชั้นสูงอย่างไร ทีนี้ ก็จะเข้าสู่ประเด็นที่2หลังเราทราบแนวคิดแล้วครับก็คือถ้างั้น เราคงจะต้องมาพูดถึง การจัดระบบการศึกษา คำว่าการจัดระบบการศึกษานี้นะครับ มีความสำคัญนะครับจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบการศึกษาประเภทใด ระดับใด ก็จะต้องดำเนินการโดยอิงระบบนะครับกล่าวคือ ใช้วิธีการจัดระบบที่ฝรั่งเรียกว่า systems approach ตามแบบจำลองหรือโมเดลที่พัฒนาขึ้น ในที่นี้จะนำเสนอโดยอิงแบบจำลองระบบหรือแบบจำลอง SIPOF Model นะครับซึ่งประกอบด้วย setting นะครับคือบริบท บางทีก็เรียกว่า context ก็ได้นะครับปัจจัยนำเข้า input กระบวนการ process คือตัว P ผลลัพธ์ output คือตัว O แล้วก็ feedback คือตัว F ก็เป็น SIPOF Model นะครับ ในเชิงบริบท setting context หรือ circumstance หมายถึงสภาพแวดล้อมนะครับ ข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับเหตุการณ์สถานการณ์สภาวะเงื่อนไข รายละเอียดคุณลักษณะและองค์ประกอบด้านเวลาสถานที่ขนบธรรมเนียมประเพณี วิถีชีวิตนะครับ ที่เป็นปัจจัยสำคัญต่อการปรับเปลี่ยนหรือมีอิทธิพลต่อสมาชิกที่อยู่ในแต่ละเหตุการณ์หรือแต่สถานการณ์ เวลาที่เราจัดระบบ การศึกษาเราต้องคำนึงถึงบริบท ซึ่งในที่นี้ก็คือบริบทแห่งความเป็นคนไทย บริบทแห่งความเป็นคนไทยเหนือ บริบทแห่งความเป็นคนไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไทยภาคกลางไทยภาคใต้ ซึ่ง เราต้องถือว่าถ้าเราจะให้การศึกษาที่ดีแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาของเรานี้เติบใหญ่ขึ้นก็ควรจะดำรงชีวิต มีครอบครัวแล้วก็สิ้นชีวิตณที่ถิ่นที่เขาถือกำเนิด ไม่ใช่ให้การศึกษาไปแล้ว ผลักดันให้เขาไปอยู่กรุงเทพหรือไปอยู่ต่างประเทศ อย่างนั้นถือว่าไม่ได้คำนึงถึงบริบทนะครับ ตัวที่สองก็คือจะต้อง คำนึงถึงปัจจัยนำเข้านะครับ การคำนึงถึงปัจจัยนำเข้าคือ input ซึ่งหมายถึงวัสดุอุปกรณ์วิธีการทรัพยากร สิ่งอำนวยความสะดวก ที่เราใส่เข้าไปนะครับ ในระบบเพื่อให้ได้ผลลัพธ์หรือผลผลิตตามที่ต้องการ นะครับ ซึ่งก็ มันจะครอบคลุม2ด้านคือปัจจัยนำเข้าด้านนามธรรม และด้านรูปธรรมนะครับ ด้านนามธรรมเป็นยังไงครับ ด้านรูปธรรมก่อน ได้แก่วัสดุอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกและโครงสร้างพื้นฐานนะครับ โครงสร้างพื้นฐานก็หมายถึง วัสดุคือสิ่งผุพังสิ้นเปลือง อุปกรณ์ได้แก่สิ่งที่มีความคงทนถาวร นะครับ ไม่ผุพังได้ง่ายเราต้องมาดูกัน ส่วน ปัจจัยนำเข้าด้านนามธรรม ได้แก่อุดมการณ์ นะครับ คือภาพเต็มคือปรัชญา ปณิธาน วิสัยทัศน์ เป้าหมาย จุดมุ่งหมายและนโยบาย วิธีการได้แก่ระบบกระบวนการวิธีการหรือเทคโนโลยีที่ จำเป็นในกระบวนการผลิตและการวางแผนเพื่อให้พร้อมสำหรับกระบวนการผลิต หรือดำเนินงาน เพราะฉะนั้นปัจจัยนามธรรมนี้แท้ที่จริงจะต้องมาก่อนปัจจัยรูปธรรมนะครับ ตัวที่ ถัดมาก็คือ process หรือตัว P นะครับของ SIPOF Model เป็นขั้นตอนครับกระบวนการนี้ก็คือขั้นตอนการดำเนินงานหรือการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้รับผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ตัว O นี้ก็จะเป็นเรื่องของ output นะครับ output ก็คือผลผลิตที่เกิดจากกระบวนการในรูปวัสดุเครื่องมืออุปกรณ์ ผลิตภัณฑ์ งานพลังงาน ชิ้นงาน ความรู้สึก ความสนใจทักษะความชำนาญนี่เป็น output ผลลัพธ์บางทีก็ใช้ outcome นะครับ ส่วนตัวที่ 5 ก็คือ feedback นะครับ feedback นี้เป็นปฏิกิริยาหรือการตอบสนองต่อผลลัพธ์ของกระบวนการนะครับ การประเมิน นำไปใช้ในการควบคุมระบบให้ดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้น จุดเน้นของเราก็คือจะต้องพัฒนาระบบการศึกษาของเราที่อิง SIPOF Model นะครับ ก็คือบริบท ปัจจัยนำเข้ากระบวนการผลลัพธ์และก็ผลย้อนกลับ นะครับ เพราะฉะนั้นจาก ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนี้เราก็จะเห็นว่าการจัดระบบนี้มีความจำเป็นที่เราจะต้องนำไปใช้ในการจัดการศึกษา ครับแล้วเราจะต้องมีการ ยึดหลักการ ที่ มีความจำเป็นในการจะนำไปใช้นะครับ หลักการในการจัดการศึกษาก็มีอยู่10ประการนะครับ หลักการแรกก็คือหลักการผลิตมนุษย์สมบูรณ์แบบที่เขาเรียกว่า perfect man นะครับ คือการศึกษาก็คือการทำคนให้เป็นมนุษย์นะครับมนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจสูง ไม่ใช่การศึกษาคือการทำคนให้เป็นคนก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาจะต้องยกฐานะของคน ไปสู่ความเป็นมนุษย์นะครับหลักการที่2ก็คือหลักความพอเพียงในการดำเนินชีวิตนะครับ ก็เป็นการจัดการศึกษาที่เน้นการดำรงชีวิตบนพื้นฐานความพอเพียง มุ่งความอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมากกว่า การอยู่ดีกินดี ความฟุ้งเฟ้อหรือฟุ่มเฟือยนะครับ หลักการที่3ก็คือหลักการเสริมสร้างลักษณะความเป็นไทย จุดเน้นของเราก็คือเราต้องการจัดการศึกษาที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาของเราเป็นคนไทย โดยใช้กระบวนการที่เขาเรียกเปลี่ยนผ่านสั่งสมประสบการณ์หรือที่เรียกว่าประสบการณ์อภิวัตที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า transformative education นะครับ ซึ่ง transformative education หรือประสบการณ์ อภิวัตนี้ก็เป็นการจัดการศึกษาที่ยึดประสบการณ์เป็นแกน ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสใคร่ครวญ ได้เสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็นำไปสู่การเรียนที่ลุ่มลึก เมื่อมีการเรียนที่ลุ่มลึกแล้ว ก็จะมีความคิดอยากเป็นอิสระนี่คือจุดอ่อน ที่สำคัญที่สุดในระบบการศึกษาของไทยของเรา เราจะพบว่าลูกศิษย์ลูกหาของเราเวลาให้แสดงความคิดเห็นในบริบทที่แตกต่างไปจาก ที่ตัวเองเคยชินก็มักจะเงียบไม่กล้าแสดงความคิดเห็น จำเป็นที่ต้องมีการปรับเปลี่ยน ให้มีความคิดอย่างเป็นอิสระนะครับ แล้วความคิดอย่างเป็นอิสระนี้ ก็คือความคิดที่ต้องมีการ สร้างกระบวนการ สร้างองค์ความรู้นะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น construing แนวคิดใหม่ๆ แล้วให้เขาได้ตรวจสอบความรู้ที่ตัวเองเรียนจากครูคือไม่ใช่เชื่อทุกอย่างที่ครูสอน แล้วก็สามารถปรับตีความหมายนำมาเป็นแนวปฏิบัติที่ตัวเองจะนำไปใช้ได้นะครับ ทั้งนี้ ผลที่